สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ชาวราศีมังกรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วง 2-3 วันนี้คะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วง 2-3 วันนี้ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ขอพลังงานชาวราศีมังกร ราชาดาบ The Star ปิดไปก่อนนะคะทุกคน The Star เกิดขึ้น 10 ดาบ มังกร ใจเย็นๆนะคะ ตระหนักบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนของคุณ เชื่อว่าคุณมีเหตุและผล แล้วก็มีเป้าหมายของชีวิต มีสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ อยากที่จะมุ่งหน้าไปต่อให้ได้ บางอย่างจะต้องใจแข็งและเด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในตัวเอง เหตุและผล คิดเป็นเหตุและผล ใจเย็นๆ ค่อยๆตัดสินใจนะคะ เหตุและผล แล้วก็การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา จะทำให้คุณได้รับคำตอบนะคะ หรืออาจจะทำให้ ผลลัพธ์มันดีกว่าการใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณ แล้วก็ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด อะไรคือไม่คือไม่ ตัดคือตัดจบคือจบ อะไรที่ต้องทำนะ เรียกได้ว่าเคลียร์ความคิดความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณ เหมือนคุณจะต้องได้จัดการอะไรบางอย่างในตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามในตอนนี้เวลานี้ หรือว่าคุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ ขอให้เดินไปตามเป้าหมายของคุณให้ได้ บางอย่างแข็งไปตรงไปก็ไม่ดีนะคะ คือเหมือนกับ เชื่อว่าคุณมีความสามารถอยู่แล้ว เชื่อว่าคุณเก่งมากๆอยู่แล้วนะคะ ความรู้ความสามารถและความเก่งคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ว่าอะไรบางอย่างที่มันแข็งและตรงเกินไปหรือว่า เป็นอะไรบางสิ่งที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนะคะในไลฟ์สไตล์หรืออะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงในสิ่งนั้นมากขึ้น อาจจะเป็นผู้คนอาจจะเป็นอะไรบางอย่างแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเกิดในเรื่องของ The Star การฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกบางอย่าง หรือการฮีลอะไรบางอย่างกับตัวเอง หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะ ฮีลอะไรบางอย่าง ฟื้นฟูอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณจะต้องคิดใหม่ทำใหม่ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องคิด วางแผนใหม่ เริ่มต้นใหม่ โละสิ่งใหม่ๆ ทำสิ่งใหม่ๆ อะไรบางอย่างให้กับชีวิต10ดาบ เพราะว่าไม่เช่นนั้นมันอาจจะมีอะไรบางสิ่งที่แบบ หยุดสะดุดหรือคุณกำลังเจออุปสรรคอะไรอยู่ก็ได้ในตอนนี้เวลานี้ เช่นคุณอาจจะคิดเยอะมากเกินไป ทำให้เกิดการเจ็บป่วยร่างกาย ทำให้สะดุด หรือว่าอาจจะ ทำงานหนักมากเกินไปอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น10ดาบคือการหยุดสะดุดอะไรบางสิ่งนะคะ ความแบบเสียใจหรือว่า เราอาจจะเสียใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำ หรือเราอาจจะเสียใจในสิ่งที่เราพูดไปอะไรแบบนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่ะ 10 ดาบการสะดุดหยุดกับบางสิ่งที่เกิดขึ้นของเหตุและผลหรือว่าของการกระทำบางอย่าง ชาวราศีมังกร หรือว่าคุณทำงานหนักมากเกินไปในช่วงนี้ไม่ดูแลตัวเองก็อย่าลืมที่จะใส่ใจดูแลตัวเองนะ8 เหรียญนะอาจจะทำงานหนักมากเกินไป นั่งมากเกินไม่ออกกำลังกายแบบนี้ก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยเช่นกันนะคะ8 เหรียญแล้วก็7ไม้เท้าจงเป็นตัวของตัวคุณเองนะคะโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการไปให้ถึงค่ะนี่คือพลังงานของลม ดินแล้วก็ไฟนะคะ10 ดาบ สิ่งที่คุณกำลังสะดุดอยู่หรือว่ากำลังที่จะสะดุดหรือการเป็นปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตก็ตาม8เหรียญมันคือบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า ได้คิดทบทวนได้วางแผนนะคะได้ทำสิ่งนั้นให้ เหมือนกับ อาจจะได้เป็นช่วงเวลาที่เป็นจังหวะที่เราจะได้ แก้ไขหรือว่าคิดใหม่หรือว่าทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้น นี่คือการทำซ้ำๆเดิมๆจนเกิดผลงานที่งดงามนะกว่าที่จะได้คุณค่าของชีวิตกว่าที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ความมั่งคั่งคือต้องใช้เวลาใช้การลงแรงลงทุนลงแรงกับตัวเองมากๆกว่าที่จะเหนื่อยล้าขนาดนั้นเพราะว่าอะไรที่ได้มาง่ายมันก็ไปง่ายอะไรที่ ได้มาแบบที่ ไม่ได้สร้างคุณค่าในงานในผลงานหรือความภาคภูมิใจในตัวเองมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนก็ได้หรือว่ามันอาจจะทำให้เราไม่ได้ภาคภูมิใจหรือว่าได้รับเกียรติหรือว่าได้รับชื่อเสียงหรือว่า ได้รับ เหมือนกับว่ามีคำหนึ่งอะค่ะซึ่งติดอยู่นะคะ ได้รับความสำเร็จแบบยั่งยืนประสบความสำเร็จแบบ เติบโตในสิ่งที่มันควรจะเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นเชื่อว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอตอนนี้มันคือเรื่องราวประสบการณ์ของชีวิตที่ทำให้คุณได้ฝึกฝนได้เรียนรู้กับความสามารถของตัวเองความสามารถของความแข็งแกร่งของตัวเองไม่ว่าคุณกำลังประสบ ปัญหาอะไรหรือว่าคุณกำลังเดินไปสู่ความสำเร็จในด้านใดนะคะมันคือการที่คุณใส่ใจทำเดิมๆซ้ำๆในทุกๆวันแล้วก็รอผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น7เหรียญนะคะ ความใจเย็นความสุขในตัวตนของคุณ แล้วก็นี่คือความใส่ใจค่ะ การทุ่มเทความใส่ใจ คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองคุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนี้และทำให้คุณมีความสุขเป็นตัวของตัวเองอยากประสบความสำเร็จแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ที่สุดให้กับชีวิตของตัวคุณเองแล้วคุณจะภาคภูมิใจมากๆ กับสิ่งที่คุณได้รับผลลัพธ์ที่คุณกำลังที่จะได้รับเพราะว่าสิ่งที่คุณได้รับคือผลผลิตกำไรดื่มด่ำความสำเร็จของชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิตเพราะคุณโฟกัสเงิน คุณโฟกัสเงิน คุณโฟกัสตัวเอง คุณโฟกัสงาน คุณใส่ใจตัวเองมากๆ และถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใส่ใจตัวเอง คุณต้องกลับมาใส่ใจตัวเองแล้ว ปัญหาที่เป็นอยู่ เรื่องราวที่สะดุดอยู่ อุปสรรคที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณได้กลับมาคิดถึงการใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริง การรักตัวเองอย่างแท้จริง หรือว่าการใส่ใจเม็ดเงินงานของตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อที่ป้องกันความเสี่ยงในอนาคต อาจจะเป็นการสะดุดหยุดอีกครั้งก็ได้ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของเงินในเรื่องของอะไรบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าความอดทนของคุณในตอนนี้จะยิ่งนำพาให้คุณได้อยากที่จะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งที่เกิดขึ้น เพราะว่า โลกมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วนะคะ และการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติ ว้าว ออกมาเยอะมากเลยนะคะทุกคน เอาใหม่ ชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้น ชาวราศีมังกร The Wheel of Fortune นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณมาในสิ่งที่ใช่ในหนทางที่ใช่ของชีวิตแล้ว เมื่อคุณถามตัวเองนะคะ สี่ไม้เท้า งดงามมาก เมื่อคุณถามตัวเองแล้ว ราชาดาบ คุณคุยกับตัวเองแล้วว่าคุณจะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ที่ไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะต้องแบบอดทนนะ สู้นะ ลุยนะ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ abundance ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เงินทองจะไหลมาเทมา ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเลือกในสิ่งที่ใช่ในชีวิต คุณเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าแม้เรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะเป็นกระเป๋าใบนี้ คุณรู้สึกว่าคุณซื้อกระเป๋าใบนี้มาแล้วคุณรู้สึกมันคือ กระเป๋าที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ เพราะคุณรู้ว่ากระเป๋าใบนี้ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง กระเป๋าใบนี้ มันเป็นตัวของตัวคุณเอง มันเวลาที่คุณสะพายแล้วคุณรู้สึกว่าใช่คุณ มันคือตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็เหมือนคุณมาก คุณภาคภูมิใจมากๆ นั่นแหละทำให้คุณมีความสุขอย่างยั่งยืน เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข เพราะคุณรู้ว่าอะไรที่ใช่ อะไรที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร คุณกำลังได้ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จ คุณกำลังเดินมาถูกทาง ถูกหนทางในชีวิตของคุณแล้ว เพื่อจะก้าวไปสู่ความสำเร็จ ของชีวิต สู่งาน สู่เงิน สู่การเฉลิมฉลองในชีวิตของคุณ เห็นไหมคะ คุณกำลังเติบโตในเรื่องของการเงิน เม็ดเงินที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต บิ๊กเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดการเติบโต การขยับขยายเรื่องของธุรกิจ การงาน งานใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรัก การแต่งงาน การเฉลิมฉลอง การสร้างครอบครัว สิ่งที่คุณต้องการ บ้าน ความมั่นคง ความมั่งคั่งในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือสิ่งที่งดงามมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังคิดสิ่งนั้นอยู่ คุณกำลังวางแผนอยู่ แล้วคุณทำด้วย power ของคุณ คุณทำด้วยสองมือของคุณจริงๆ ทำด้วยความอดทนอดใจรอด้วยเหตุและผลว่าฉันจะต้องชัยชนะ ฉันจะต้องได้รับชัยชนะ ฉันจะต้องเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณสะดุด สิ่งที่คุณสะดุด10ดาบ ทำให้คุณคิดทบทวนใหม่ วางแผนใหม่ คุณหยุดนิ่งกับชีวิต คุณเจออุปสรรคในชีวิต คุณก็เฝ้ามองในสิ่งนั้นว่าสิ่งที่คุณผิดพลาดคืออะไรนะ คุณจะวางแผนใหม่ยังไง คุณจะไปต่อในสิ่งใหม่ได้ยังไง คุณจะมีงานใหม่ยังไง คุณจะมีความมั่นคงยังไง หรือคุณจะมีความมั่งคั่งยังไง คุณจะสร้างบ้านได้ยังไง คุณจะมีชีวิตคู่มีความรักได้ยังไง ทุกๆสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอนะคะ คุณหาเหตุผลในแง่ดีนั้นได้ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตที่ดีกว่า เกิดความเจริญรุ่งเรือง เกิดความสำเร็จกว่านั่นเอง ในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคน คุณอาจจะได้ไปเฉลิมฉลองนะคะ ความสำเร็จกับเพื่อน มีนัด พบเจอพบรัก หรือว่าได้ออกเดท หรือว่ารอจังหวะในการแต่งงานสร้างครอบครัวบางอย่างที่กำลังจะเข้ามา แต่อาจจะไม่ใช่ 2-3 วันนี้ 2-3 วันนี้ในการแต่งงานนะคะ อาจจะเป็นอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่า The Wheel of Fortune เกิดในเรื่องของอนาคตการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือราชินีเหรียญ แล้วก็ราชินีไม้เท้า ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และในช่วง 2-3 วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟในตัวเอง แล้วก็คุณจะต้องเติมไฟพลังให้กับตัวคุณเอง เพราะราชินีไม้เท้ากับราชินีเหรียญออกมากระตุ้นคุณ ให้คุณเดินหน้าต่อความฝันของคุณให้ได้ ไปสู่ความฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณให้ได้ เพราะสิ่งใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อ ความรู้สึกล้า ความรู้สึกท้อในช่วงนี้ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าอนาคตอันใกล้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน คุณกำลังได้รับ ความสนุกสนานการเฉลิมฉลองนะคะ สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้องกำลังจะเกิดขึ้น คำตอบที่คุณถามหาจะเข้ามาหาคุณ Ask for help อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากใครบางคนนะคะ หรือได้รับคำปรึกษาจากใครบางคนนั่นเอง สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ถ้าสถานการณ์ตอนนี้ของคุณกำลังสะดุดในเรื่องของอะไรนะ เดี๋ยวอนาคตอันใกล้เดี๋ยวสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ การพูดคุยการปรึกษาหารือ ก็ดีมากๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังอึดอัดไม่สบายใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ จริงๆ compromise เกิดขึ้น justice เกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างมีทางออกของชีวิตค่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะมีทางออก เดี๋ยวจะมีสิ่งที่ เป็น สถานการณ์ที่คลี่คลายไปสู่ในทิศทางที่ดีกว่า ของชีวิตแน่นอน ชาวราศีมังกรใจเย็นนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ